สวัสดีค่ะ ไปตามแพรรี่ค่ะ วันนี้ เราจะพาทุกคนมาทำอาชีพเสริมนะคะ คือแพรทำต่อจากคลิปที่แล้วเนาะว่ามีของแผงขาย มีขนมขายนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยจะมาต่อจาก คลิปที่แล้วนะคะ รอบนี้ก็จะเป็น ของเล่นต่างๆนะคะ ของเล่นที่เราส่งตามร้านค้านะคะ ที่ขาย 5 บาทนะคะ มาดูกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ สำคัญเลยก็คือ เราต้องยกห่อนะคะ หรือว่าเราต้องไปแหล่งที่เขาขายส่งนะคะ เราถึงสามารถมาทำส่งได้นะคะ อย่างนี้นะคะ จะเป็นสปินเนอร์ที่เด็กชอบเล่นช่วงนี้เป็นกระแสอะไรที่เป็นกระแสเราต้องเอามานะคะ อย่างห่อนี้นะคะ คือต้นทุนไม่เกิน3 บาทนะคะ ต้องไม่เกิน3 บาทนะคะ อย่างบางอย่างก็2 บาทกว่านะคะ อันนี้สปินเนอร์นะคะ ยกห่อก็คือ100ถุงนะคะ100อันนะคะ อย่างตัวเนี้ย เป็นสลามนะคะ สลามในเด็กจะชอบเล่นมาก นี่นะคะ ทุกคนดูนะคะ ไอตัวเนี้ย ต้นทุนแค่2 บาทกว่านะคะ เวลานั้นเราก็จะมา ทำแผงขึ้นแพ็คเป็น1โหลนะคะ เราก็ส่งตามร้าน ร้านค้าก็จะขาย5 บาท นี่นะคะ เราก็จะยกแพ็คอย่างนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ลูกโป่งก็ขายดีนะคะ แล้วก็จะมีหลากหลายเลยค่ะ มีสปริง อย่างนี้ก็ยกห่อ100ชิ้นนะคะ และที่ขายดีอีกตัวหนึ่งก็คือ จะเป็น เหล็กดูดค่ะทุกคน ไอตัวนี้คือท็อปมากค่ะ ตอนนี้คือมีเท่าไหร่ก็คือขายไม่พอ อันนี้ตกต้นทุนอยู่ที่2 บาทกว่านะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ก็ประมาณ2 บาทกว่าเหมือนกันนะคะ เราก็จะมาทำเป็นโหลหนึ่งนะคะ ก็ ส่วนใหญ่แล้วต้นทุนต่อแผงก็ประมาณ30 บาทนะคะกำไรที่เราจะได้ก็20 บาท แล้วก็อันนี้ผงวิทยาศาสตร์นะคะ เนี่ยค่ะผงวิทยาศาสตร์ อันนี้มัน200ชิ้นนะคะ ต้นทุนก็ประมาณ2 บาทกว่านะคะทีนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกการ์ดเบนเทนนะคะ อันนี้ก็เด็กน้อยชอบมากนะคะ สะสมการ์ดนะคะ อันนี้ก็2 บาทกว่าเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราก็จะมีดินน้ำมันนะคะ ดินน้ำมันไร้สารนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆปั้นเล่นนะคะ ฝึกทักษะด้วยนะคะไอตัวนี้ก็ประมาณตอนนี้3 บาทนะคะ แล้วก็แพ็คโหลหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ที่จะถูกหน่อยก็จะเป็นดินเบาค่ะทุกคน ดินเบาในเด็กชอบเล่นมากๆนะคะ ต้นทุนจะตกอยู่ที่ชิ้นละ2 บาทนะคะ เราก็ขึ้นแผงโหลหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้การ์ดอูโน่ค่ะ การ์ดอูโน่เด็กก็ชอบเล่นนะคะอันนี้ยกห่อนะคะ100ชิ้นนะคะ ก็ตกประมาณ2 บาทกว่าเหมือนกันนะคะ ทุกคน ส่วนบางอย่างก็มีนะคะ อย่างปืนอัดลมอย่างเงี้ย ต้นทุนก็ จะไม่ค่อยแพงนะคะ ต้นทุนอยู่ที่5 บาทอย่างเงี้ย เราก็ส่งร้านค้า5 บาท เราก็ได้กำไรต่อชิ้นก็5 บาทเหมือนกันนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้องมีลูกกระสุนนะคะ แพ็คอีกต่างหากนะคะทุกคน ของ ยิ่งหลากหลายนะคะ มันก็ดีกับเรา ลูกค้าก็มีตัวเลือกเยอะใช่ไหมคะ เราไม่ได้มีแค่ของอย่างใดอย่างหนึ่ง สินค้าเราหลากหลายหลากหลายมากขึ้น โอกาสที่เราจะขายให้ลูกค้ามันก็มีมากขึ้นนะคะ ยุคสมัยนี้คือเศรษฐกิจมันไม่ดีนะคะ อะไรที่เราหาเสริมได้ สามารถดัดแปลงเป็นเงินเป็นทองได้ เราก็สมควรจะทำใช่ไหมคะ แล้วก็ทำไม่ยากนะคะทุกคน มันง่ายนะคะ เดี๋ยวแพรจะสอนวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไงนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ของบางอย่างจะต้องใส่ถุงนะคะ นี่นะคะ ใส่ถุงอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ก็จะแม็กขึ้นแผงอีกทีนะคะ เด็กชอบเล่นนะคะ ขายของเล่นเนี่ย กำไรดีนะคะ แล้วก็สินค้าเราต้องหลากหลายด้วยนะคะ เพื่อให้เด็กมีตัวเลือกเยอะๆนะคะ และเราต้องจับเทรนด์ของเด็กด้วยนะคะ ว่าช่วงนี้เด็กน้อยอ่ะ เขาชอบเล่นอะไรกันนะคะ แล้วเป็นกระแสชนิดไหนเราก็จะเอาอันนั้นมานะคะ เราจะขายดีช่วงนี้ก็ สินค้าหลายตัวก็เป็นกระแสอยู่นะคะ ช่วงนี้จะเล่นดีมาก นี่นะคะ เราก็จะใส่ สปินเนอร์นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราใส่ประมาณนี้ เราก็จะใส่ตรงนี้ให้เสร็จนะ มาต่อด้วยสลามนะคะทุกคน สลามเราก็จะใส่ถุงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คัดสีเอานะคะ เวลาขึ้นแผงนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะ เพราะลูกค้าโทรมาสั่งจองไว้แล้วค่ะ เรายังไม่ได้ไปขายเลยนะคะ แต่ลูกค้ามาจองของไว้แล้วนะคะ ทุกคน เราก็ต้องทำไปให้ลูกค้านะคะ เตรียมไปให้ลูกค้า เดี๋ยวเราจะใส่สลามให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูเวลาแพ็คของอีกทีนึงนะคะ ถึงการ์ดอูโน่นะคะ ทุกคน เราก็จะใส่ถุงเหมือนเดิมนะคะ การ์ดอูโน่เราก็จะใส่ถุงอย่างนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปซินนะคะ น่ารักไหมคะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะส่งไปให้ พ่อบ้านนะคะเป็นคนกินให้เรานะคะ เราก็จะใส่ให้ ของเล่นอูโน่เนี่ยให้เสร็จเลยนะคะทุกคน นะคะเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวที่ดินเบานะคะทุกคนดินเบาก็ต้องใส่ถุงนะคะ ไม่ใส่ถุงไม่ได้เลย มันก็จะนิ่มๆนะคะทุกคน เด็กๆชอบเล่นมากๆนะคะทุกคน วันนี้เราจะสอนแบบละเอียดเลยนะคะเผื่อมีคนสนใจจะทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ได้ดีเลยนะคะทุกคน แต่ว่าต้องมีความขยันหน่อยนะคะเพราะว่างานมันจะจุกจิกนะคะ แต่รายได้แน่นอนค่ะรายได้ดีนะคะ ยิ่งถ้าเราขยันนะคะขยันขยันนะคะหาของเล่นหลากหลายเอามาเสริมนะคะโอกาสที่เรา จะสร้างรายได้มีมากขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ให้เสร็จเลยนะคะ ส่วนบางอย่างอย่างสติกเกอร์เราไม่ต้องใส่ถุงนะคะเขาซีลมาเป็นถุงเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะคะเราก็ขึ้นแผงได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นบางอย่าง ที่เราไม่ใส่ถุงเหมือนกันอย่างการ์ดเบนเทนไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ไม่ใส่ถุงนะคะเขาซีลมาเรียบร้อยเขาใส่เป็นฟอยล์เรียบร้อยแล้วก็แพ็คขึ้นแผงได้เลยนะคะ ส่วนลูกโป่งเดี๋ยวเราจะใส่ถุงนะคะเพื่อการความชื้นแล้วก็ มันจะได้ ดูดีหน่อยนะคะจะได้ไม่เลอะนะ แล้วก็ต่อไปก็โอเคค่ะต่อไปก็เราก็จะให้ฝ่ายเขาซินนะคะให้พ่อบ้านเขาซินแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาขึ้นแผงนะคะ มาแล้วค่ะอันนี้จะเป็นสปริงนะคะเรากำลังขึ้นแผงอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เอาจนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำไปได้หลายอย่างแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นแผงนะคะ แล้วก็จับไล่ระดับของมันนะคะให้มันพอดีกับกระดาษนะคะ อันนี้สปริงได้แล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะทำ การ์ดอูโน่นะคะ ก็แพ็คไปนะคะ วันนี้ทำของเล่นเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าออเดอร์ลูกค้าเยอะมากวันนี้ แล้วก็ค่อยๆแพ็คไปนะคะ อันนี้สำหรับคนที่จะทำเป็นอาชีพเสริมอ่ะ อย่างเวลาเลิกงานมาอะไรตอนเย็นเราก็สามารถมาใส่ถุงแล้วก็แพ็คได้นะคะ แล้วเราก็ไปเสนอตามร้านนะคะ ร้านค้านะคะ ขายได้นะคะทุกคน ขายดีด้วยนะ ได้แล้วนะคะ อันนี้คือการ์ดอูโน่ค่ะ 1แผงนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้คือกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น spinner นะคะ spinner เราก็จะแพ็คให้สวยๆเลยนะคะทุกคนได้แล้วนะคะ อันนี้คือ1แผงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะแพ็คสลามได้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมีดสปริงนะคะ นี่นะคะทุกคน ไม่เอาไปช่วยแม่มันก็ได้ อันนี้คือมีดสปริงค่ะทุกคน เหล็กดูดนะคะ เราก็จะแพ็คขึ้นแผงแล้วนะคะทุกคน เหล็กดูดตัวนี้ก็ขายดีนะคะ ตัวนี้ขายดีนะ เหล็กดูดตัวนี้ตอนนี้เด็กน้อยชอบเล่น คือเอามาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะคะ เพราะเด็กน้อยชอบเล่นมาก ตามโรงเรียนหรือว่าตามสถานที่ที่มีเด็กเยอะๆหน่อย ขายดีนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เหล็กดูดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็จะมาทำปืนนะคะ ปืนอัดลม แล้วจะใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนน่าจะต้องใส่ถุงขนาดนี้นะคะ เพราะถ้าเราไม่ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งอ่ะ ถุงข้างในเป็นถุงแก้วนะคะ มันจะแตก แล้วก็ลักษณะนี้นะคะ โอเคนะคะ เราจะใส่ถุงให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะ มาแพ็คปืนกันนะคะ ปืนอัดลมนะคะทุกคน อันนี้ก็จะรุ่นนี้จะขาย10 บาทนะคะ ทุกคนไม่ได้ขาย5 บาท ก็มีบางอย่างนะคะที่เราขาย10 บาท ได้แล้วค่ะ สวยไหมคะ
นี่คือสินค้าที่เราทำนะคะ ที่เราทำวันนี้เลยนะคะ เยอะไหมคะทุกคน เยอะนะคะทุกคน